วัสดีจ้า ลูกชื่อนางวันเพ็ญมากมูล อายุสี่สิบเจ็ดปี โอเค
บ้าน
เอาชื่อบ้านเลยนะ บ้านขอนขว้าง หมู่สอง ตำบลเขาสามสิบ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว
เดิม
เดิมฟอกลม
เดิมป่วยเป็นอะไร
อ๋อ อ๋อ เดิมลูกป่วยเป็นโรคลมชัก เพราะตกต้นไม้อุบัติเหตุ
ต้น
ตั้งแต่ต้นมะพร้าว สูงเอเท่าเสาโทรทัศน์ นั่นแหละ
ตกมาแล้ว
จ้ะ หัวกระแทกพื้น ทำให้เลือดคั่งในสมอง เพราะว่าหัวไม่แตก ทำให้เกร็งชัก ไปหาหมอตรวจความดันต่ำ แล้วก็มึนเวียน แล้วก็เออโรคภูมิแพ้ แล้วก็จิตเศร้าหมอง แล้วก็
มีอาการไงบ้าง
จ้ะ มีอาการจริงแค่คิดเครียดไม่ได้ ชัก ชัก นี่แหละ
ชักตลอด
จ้ะ หมอเลยสั่งห้าม ห้ามคิด ห้ามอะไรนะลูก นั่นแหละ
แล้วก็รักษาโดย
รักษาโดยยามาตลอด แต่กินยาเท่าไหร่ลูกก็ไม่หายเนี่ย ทำให้จิตลูกเศร้าหมอง ไม่อยากจะอยู่ ท้อแท้ แต่ไม่เคยคิดฆ่าตัวตาย เพราะลูกรู้กลัวบาปกรรม แต่ลูกก็ได้แต่น้อมภาวนาพระพุทธนั่นแหละ
แล้วลูกก็ไปหาหมอมากี่ปี
ไปหาหมอ ตั้งแต่อายุสิบห้า ถึงอายุเดี๋ยว สิบห้าพอเขา
จนอายุสามสิบกว่า
จะจนอายุสามสิบกว่า
กินยา
กินยา
รักษาโดยอะไร
กินยา กินยารักษาโรคลมชัก ความดันต่ำ แล้วก็เออโรคภูมิแพ้ และหมอ
พอกินยาแล้วเป็นไง
ยิ่งหนักขึ้นเพราะหมอเพิ่มยาเครียด คลายเครียดมาให้ แต่ไม่ได้แต่นอน ได้แต่นอน
ได้ตลับ
จ้ะ
และทำให้เพิ่มเป็นโรคอะไรอีก
โรคเอเนี่ย ยากัดกระดูกข้อสึกเสื่อม หมอบอกอยู่บอกว่ายาจะกัดกระดูก แต่ไม่กัดตับกัดไต
ทำให้
ข้อบวม พอไปตรวจหมอบอก ข้อสึกข้อเสื่อม เนี่ยทำให้ลูกท้อยิ่งหนักตรงที่ลูกกลัวอัมพฤกษ์ นั่นแหละ เพราะว่ากรรมพันธุ์มันมีอยู่แล้ว
และตอนหลังหมอจะรักษาโดยอะไร
หมอจะหมอเห็นดื้อยาไม่หาย หมอปรับยาขึ้นมามาก จนหมอจะผ่าสมองลูก ลูกกลัวเลยไปหาหมออีก ลูกเลยทิ้งยา
กินยาแล้วใครพา
เออแล้วมีน้องสาวแนะนำเข้ามา เออสายฟอกลมของหลวงพ่อดี
ที่
ที่พุทธพัฒนา
เมื่อตอนปี
ปีเดี๋ยว ปีห้าสองนี้จะเที่ยวเข้าเที่ยวออกกรรมฐาน แต่ปีห้าเจ็ดนี้จะได้มาอยู่เลย
พอมาฟอกลมแล้วเป็นไง
มาพอกลม อาการดีขึ้น เบาบาง ไม่มึนหัว ไม่ปวดหัว ถ้าเกิด และอีกอย่างไม่ค่อยจะชักด้วย นอกจากถ้าเราไม่รู้สึกตัว ไม่ได้ทำงาน อากาศมัน อากาศเออเย็นจะทำให้คล้ายๆเลือดไม่ไหลฉีด ทำให้เป็นได้ง่าย ลูกต้องเพียรฟอกลมจะไม่เป็น แล้วก็อีกจิต จิตเราไม่มีซึมเศร้า ร่าเริงสดใสสดชื่นตลอด
ฟอกมานานเท่าไหร่
ฟอกมานาน ฟอกมานานตั้งแต่ที่เข้ามาอยู่เลยก็ปีห้าเจ็ดถึงปีหกสามแต่เที่ยวเข้าเที่ยวออกก็ตั้งแต่ปีพศห้าสอง
พอฟอกได้นานเท่าไหร่ อาการป่วยถึงดีขึ้น
อ๋อฟอกนานแค่ได้ปีเดียวลูกแค่ได้ปีเดียวเพราะว่าลูกจะอาการฟอกหนักเข้ากรรมฐานลูกจะอยู่ต่ออยู่ต่ออย่างนี้แม่
ปีเดียว ฟอกปีหนึ่งโรคอะไรหายไปบ้าง
เนี่ยโรคลมชักก็ไม่หายขาดแต่มันดีขึ้นเยอะทุกโรคหายแต่
โรคอะไรที่หายบ้าง
มีความดันต่ำแล้วก็ภูมิแพ้ภูมิแพ้แล้วก็ไอ้แหละจิตเศร้าหมองก็หายจิตเศร้าหมองแล้วก็เนี่ยโรคนี้ก็หายเพราะว่ามันทำงานหนักได้ใช่
อ่า โรคปวดเข่าก็หาย อ่า แล้วตอนนี้อาการชักเป็นไงบ้าง
อาการชักยังพอมีแต่ก็ห่างๆห่างไม่เป็นบ่อยอย่างนานๆถ้าเกิดเราพอรู้สึกตัวรู้สึกตัวอาการของเรามันเริ่มทำงานทำอะไรไม่คล่องเรารู้เราจะมาเพียรก็ไม่เป็นไม่ชักได้นอกจากเราไม่รู้สึกตัวอากาศชื้นอากาศเย็นอย่างเงี้ยนี่แหละพอทำให้เป็นได้
เพราะฉะนั้นโรคลมชักตอนนี้
ดีขึ้นเยอะไม่ต้องห่วงหายห่วงได้เลย
ต้องกินยาอีกไหม
ไม่กินแล้ว
ไม่ต้องกินยา เพราะฉะนั้นพอจะมีอาการให้ทำไง
จะ ให้ฟอกลม
ฟอกลมอย่างเดียว
จ้ะ
พอฟอกลมแล้วอาการชัก
ไม่มีไม่มาจ้ะ
ไม่เป็นอ่า
จ้ะนี่แหละมันก็โล่งโปร่งลูกมาทำงานได้ต่ออีกอย่างเงี้ยโอเค
อ่า เพราะฉะนั้น
อืม
การทำงานทำให้
ให้ดีให้สดใสร่าเริงไม่เหนื่อยจ้ะไปได้ตลอด
เพราะฉะนั้น เอ่อ ทำไงถึงโรคลมชักจะหาย
ฟอกลมจ้ะ
และอะไรอีก
ฟอกลมแล้วก็หมั่นเพียรปฏิบัติธรรมฟอกลมทำการทำงานได้หนักดี
ค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่าไง
บอกจะบอกเพื่อนๆที่โรคลมชักด้วยกันมันเปรียบเหมือนโรคเออขยันเราต้องทำงานจ้ะเพราะว่ามันเกี่ยวกับเส้นแม่คนอุบัติเหตุ
อ่า
เพราะว่าลูกไปหาหมอเจอเยอะที่ว่าถูกรถชนมั่งเขาไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิดเงี้ยถูกรถชนมั่งอุบัติหายจากอุบัติเหตุก็ทำให้ชักให้ชักเจอกันเยอะ
อ๋อ
นั่นแหละถ้าเกิดใครได้อ่านดูก็ขอแนะนำให้มาเพียรปฏิบัติธรรมเพราะโลกของเรามันเกี่ยวกับเส้นกับอะไรเงี้ยมันได้ทำการทำงานขยับออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันจะยืดมันไม่ยึดมันจะไม่ปวดไม่อะไรอย่างงี้จ้ะแม่เพราะแต่ก่อนลูกก็พูดง่ายๆไปหาหมอนวดดึงเส้นขึ้นลูกเส้นจมเพราะว่าลูกยกอาหารหนักแต่เดี๋ยวนี้ไม่เคยไปหาหมอนวดเลยเจ็ดปีมาแล้วตั้งแต่มาฟอกลมนี่แหละจ้ะอยากแนะนำผู้ป่วยทุกคนรักษาได้ทุกคนทุกโรคถ้าขยันหมั่นเพียรจ้ะ
ขอบคุณใคร ที่ช่วยเรา
จ้ะ
ใคร อยากจะขอบคุณใคร
อ๋ออยากจะขอบคุณกับหลวงพ่อดีที่ช่วยลูกส่งพลังมาช่วยลูกลูกจะน้อมตลอดจ้ะ ที่ลูกมีชีวิตชุบชีวิตขึ้นมาได้ก็นี่แหละเพราะหลวงพ่อดีไปเที่ยวมาตั้งสิบวันก็ยังฟื้นได้ที่จิต
ไปเที่ยวไหนมา
ที่จิตออกจากร่างไงแม่ไม่รู้ข่าวอ่ะ
ไม่รู้เมื่อไหร่
ไปทั่ว
เมื่อไหร่เป็นเมื่อไหร่
เป็น ตั้งแต่นั่นแหละแม่ตั้งแต่ลูกยังมาเข้ามาที่ลูกได้เข้ามาก็เพราะจิตลูกออกจากร่างนั่นแหละพ่อว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ต้องเข้ามาอยู่ในวัดถึงจะอยู่ได้ถ้าอยู่ข้างนอกเหมือน
จิตออกออกจากร่างไปอยู่ไหนรู้ไหม
ไม่ รู้แม่ลูกตื่นมาลูกก็เล่าให้พ่อฟังเลย
ไปไหนบ้าง ไปไหนจิตไปไหน
แล้วละอยากฟังไหม
อยากฟังเลย
พอจิตลูกออกมาลูกรู้สึกตัวลูกก็ลูกให้หลวงพ่อหลวงพ่อลูกเดินกำขี้ดินพระแม่ธรณีออกจากปากโยนใส่ต้นไทรนั่นน่ะไม่เอาแล้วจะไปเล่นกับกับสัตว์ไปเป็นเพื่อนสัตว์ไปเนี่ยไปอยู่กับป่ากับอะไรแล้ว แล้วก็เดินมาเจอ สระใหญ่ก็เสด็จพ่อรอห้าปู่ปันนั่งคุกเขายื่นของให้ท่านแล้วก็มีทหารพายเรือให้อย่างเงี้ยลูกเรียกกวักมือมารับลูกด้วยรับลูกด้วยท่านบอกไม่ต้องไปคอยดูแลดูทางนี้แหละท่านว่าอย่างนี้ไงลูกก็เดินต่อมาจากพุทธพัฒนารักษา มาเนี่ยพุทธพัฒนาก็เจอหลวงปู่คงนั่งอยู่บนยอดเขาฉกรรจ์ลูกก็ก้มนั่งคุกเข่าน้อมกราบท่าน นั่งเหมือนที่หลวงพ่อดีถ่ายรูปนั่นแหละแล้วก็เดินมานี่ เดินมาพุทธพัฒนาก็เห็นยักษ์ก้มลงมาจากหลังคาลูกคิดว่าเขาจะมาจับลูกกินเนาะลูก หลวงพ่อช่วยลูกด้วยยักษ์จะจับลูกกินแต่แรกบอกว่า ไม่จับแล้วสมัยนี้ไม่จับแล้วลงก้มมาดูพอท่านบอกไม่จับลูกก็วิ่งไปเล่นไปนั่งหลังเสือในป่านี่แหละ ขี่เสือเล่นแล้วก็ไปเที่ยวประเทศอินเดียประเทศอินเดียนี้พระพุทธเจ้าจิตลูกจะตามแม่เจี๊ยบไปพ่อใช้ไปทำงานอยู่ที่ประเทศอินเดีย พระพุทธเจ้าพระองค์ที่อยู่เจดีย์เราแหละ พระปางเออพระปางสะดุ้งมาร ลูกนั่งมือหนึ่งจับตักท่านอีกมือหนึ่งก็ยื่นให้แม่เจี๊ยบ แล้วก็ก้มลงมาดูโอ้ยภูเขาบ้านเขามันมีต้นไม้แต่มีแต่หญ้าเหมือนให้วัวให้ควายกินอย่างนี้แหละให้แพะกิน นั่นแหละและอีกอย่าง แล้วลูกก็ นู่นไปเที่ยวรับจิตญาณลูกลูกชายคนเล็กอ่ะอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่าจิตเออเหมือนแม่เจี๊ยบนำเขาไปเที่ยวลูกบอกว่านำจิตญาณลูกชายไปเที่ยวทำไมลูกก็ตามไปเอาแต่นั่งรถไฟลอยฟ้า มองลงมาลูกกลับมาเมืองไทยเนาะ ก็บอกหลวงพ่อสนามเครื่องบินเราหายไปไหนหมด กรุงเทพหายไปไหนหมดท่านบอกว่านะ มองลงมาเป็นเมืองกรุงเมืองทะเลอะแม่ที่นั่นแหละที่ลูกเชื่อ ที่ที่โหรเขาทำนายที่ว่าน้ำจะท่วมปี สี่เอห้าสามห้าสี่อย่างเงี้ย มันเมืองทะเลหมดเลย นั่นแหละที่ลูกเชื่อ
นี่มันนี่มันปีสองห้าหกสามแล้วนะ
จากหกสามปลายปีนี่ไงที่ลูกบอกว่าให้เพียรให้เพียรกัน
น้ำจะท่วมปีนี้เหรอ
จ้ะปลายปีปลายปีปลายปีถึงปีหกสี่
อ๋อ
นั่นแหละกรุงเทพเป็นเมืองบาดาลหมด มองลงมาหาสนามเครื่องบินก็ไม่เห็นหาตัวกรุงเทพตึกอะไรก็ไม่เห็นเป็นทะเลหมด ลูกก็ เลยบอกเล่าให้หลวงพ่อฟังรู้ว่าหลวงพ่อสร้างรถไฟลอยฟ้าจากประเทศไทยเราให้สู่เขตประเทศสหรัฐอเมริกาหลวงพ่อบอกสู่เขตทั่วโลกนั่นแหละพ่อบอกงี้นะ นั่นแหละพอพอลูกรู้สึกตัวออกมาอีกไม่เท่าไหร่โหนก็ทำนายมา ลูกแต่ลูกยอมรับเพราะว่าได้เห็นตาตัวเองแล้วอีกอย่างพ่อก็พูดมาตลอด นั่นแหละ เพื่อนลูกยังเคยโทรไปถามอยู่ที่ชนแดนเลยที่ว่าโหน ทำนายลูกว่าจริงจริงเพราะว่าเราจิตญาณออกจากร่างเราเห็นภาพหมดลูกก็บอกงี้นะ ขนาดลูกบอก อยู่ที่นี่งูเห่างูจงอางท่านจะฉกกันลูกว่าหลวงพ่อช่วยลูกด้วยงูจะกัดกันไม่กัดหรอกพี่น้องกันท่านอยู่หลังเนี้ยแต่ลูกคิดว่าเป็นปู่ทวดกับปู่ปู่ปู่โต ที่ว่าพี่น้อง คอยกลุ่มอยู่ที่นี่นั่นแหละ ใช่จริง แล้วหลวงพ่อที่บอกว่านั่นคือประตูเมืองกับแต่ก่อนเป็นเมืองเก่าอยู่นี่ก็เมืองเก่า อยุธยาน่ะ มันเห็นภาพหมดทหารใส่ชุดแดง พี่สุดเขตมาพาลูกน้องมาจำศีลลูกบอกว่าจำศีลให้เขาส่งบุญให้เขามั่งทหารมาขอบุญกุศล หลวงพ่อยังว่าลูกเห็นผีละมั้งเขายังหยอกลูกเล่นอย่างเงี้ยแต่ลูกจริงแต่ละที่แต่ละฐาน แล้วอยู่นู่นอยู่ อยู่ชนแดนน่ะก็เห็นลุงเอปู่ตาก นั่งช้างรอบเขาอะแหละลูกต้องส่งพลังช่วยส่งพลังช่วย เหมือนท่านสื่อถึงกันอีกองค์สององค์ พ่อรอห้ากับพ่อรอเก้าท่านจะอยู่นี่สักแก้วเรา แต่ท่านไปถึงกันเวลาฟอกลมเพียรนอกลม ท่านก็อยากสื่อถึงกันถึงกัน นั่นแหละ ลูกเห็นภาพถ้าสายหลวงพ่อมันเห็นด้วยจริงไงแม่ลูกบอกกล้าพูดให้ใครฟังพ่อลูกจะเห็นภาพจริงจะพูดให้ใครฟังเดี๋ยวเขาว่าเราเพ้อเจ้อ แต่จริงเหมือนบาปกรรมเวลาลูกเชื่อลูกเห็นจริงแต่ลูกถึงบอกต่อแยกับใครไงแม่ คอยอโหสิอโหสิถ้าใครพูดอะไรเงี้ย องค์คุณองค์ธรรมก็สอนลูก แต่อยู่วัดบ้านนู้น อย่าดุอย่าด่าอย่าโกรธอย่าเกลียดอย่าเครียดแค้นนะนะใครด่าว่ายังไงก็อย่ารับยิ้มไว้ยิ้มไว้ลูกเดี๋ยวกลับไปหาเขาเองจริงเห็นทันตาเห็น นะถ้าใครไม่เชื่อลูกบอกปาก ใครบอกลูกบอกในทางที่ดีสองสามครั้งเขาบ่เชื่อลูกบอกบอกต่ออีก เดี๋ยวมันจะกลับหาเรานั่นแหละ ข้อนี้จริงสายหลวงพ่อมันเห็นภาพจริงทันตาไม่ถึงรอชาติหน้าชาตินี้เห็นจริง นั่นแหละ ลูกถึงบ่ต่อแยอะไรกับใครเขาถึงคอยช่วยเหลือ ใครตกทุกข์มาลูกช่วยเหลือ ที่ยอมเสียสละเพราะว่าช่วยเหลือเขาเหมือนเรามีความสุข ไม่เห็นคนทุกข์อย่างนี้ไงแม่ลูกถึงกล้าเสียสละทุกอย่าง เพราะว่าอีกอย่างลูกเห็นแล้วตายไปก็เอาไปด้วยไม่ได้สู้ช่วยทางวัดทางวามันได้ผลประโยชน์ทางวัดช่วยเหลือผู้คนด้วยอย่างนี้แหละ นี่แหละที่ทำให้ลูกกล้าทำกล้าทำ นั่นแหละ นะบาปกรรมมีจริงแค่นี้แหละนะแม่ สาธุสาธุ